กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ช่อง Pxegaming_ch นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้ไม่เจ็บคอแล้ว เย่ ดีใจจังเลย มาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยท้อ แต่ตัวฉันขอให้กำลังใจ เฮ้ย มาถึงเอาเลยเหรอ ว่าวัน
ยังไม่ได้ดูอะไรเลยทำงานอยู่
วันนี้เราก็จะ
อ๋อเหรอ
วันนี้เราก็จะมาแข่งแบบทัวร์นาเมนต์นะทุกคนก็คือคัดตัว ก็ใครอยาก อ๋ออยู่ฝ่ายเดียวกัน
อ่ะฮะมันไม่ตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป้โปเนี่ยไม่โดนแล้วมันไม่ตายวะ
อยู่ฝ่ายเดียวกันน้อง
ดูฟังก็
จูมาสเตอร์จูมาสเตอร์ <laughs> ก็ใครที่สนใจจะเข้าร่วมเอ่อทัวร์นาเมนต์ก็ ทิ้งชื่อพร้อม พร้อมกับไอ้นี่ไว้ก็ได้เดี๋ยวผมสนใจผมจะไปกดใจแล้วกันนะโอเค แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ด้วยเหมือนเดิม แต่ที่เคยทำ
เย้
ก็คือหาตัวคนเพิ่มนั่นแหละ ก็ใครสนใจก็เข้าร่วมได้ มาจริงจังละ
อ่ะเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ Skibidi
เอาเฮ้ยไม่รับเฉย โอ้แต่เมื่อกี้ผมเก็บหมดเลย
โอ้
เกือบหมดเลยเนาะ
นะ เดี๋ยวผมปิดไมค์แป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะไปละ
โอเค ดูจากชื่อแล้ว คนที่ชนะคือตี้ไหนนะ
ผม เต็มด้วย
ตี้เราปะหรือว่าตี้เขา
ที่เรา
ตี้เราโอเค
ผมได้ M ด้วยผมได้ M ด้วย
อืมอืม มีต้องมีฝ่ายหนึ่งโดนลุมอ่ะหรือว่าหนึ่งหนึ่งกันไปก่อน เออเออเนาะหนึ่งหนึ่งกันไปโอเคแล้วเจอกับพี่รอบชิมเจอกับพี่รอบชิงโอเค
รอบชิม
รอบชิงรอบชิง
รอบรอบ
รอบชิงรอบชิงรอบชิง ใครแพ้มีบทลงโทษโอเค ง่ายๆคลิปนี้สั้นๆไม่ยาวเพราะคนเพราะคนมันน้อย
พี่ อายุเท่าไหร่เนี่ย underscore G เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
คลิปนี้สั้นไม่ยาว เพราะคนมันน้อย โอเค
นี่ โอเค
แล้วเดี๋ยวหาตัวที่โหลกัน อ่ะ มา
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยหนึ่งหนึ่งอุ้ย
หนึ่ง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  เจอเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวปิดไมค์แบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเป็นคนพากย์ให้นะสามสองหนึ่ง ก็คุณวินตอนนี้ได้ถือปืนออกมาได้แล้วไล่ยิงแบบ กราดยิงส่วนน้องคอปเตอร์นั้นได้ใช้ปืนยิงสับแล้วก็ใช้มีดปุ๊บ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนอันไม่ทัน
ชนะ แบบง่ายดาย ดูเหมือนว่าคนที่เจอกับพี่รอบชิงนั่นคือคอปเตอร์นั่นเอง ว้าว คอปเตอร์กับพี่โอเค ถือว่าได้อยู่ พี่พากย์สถานการณ์ไม่ค่อยเก่ง
กูถือปืนแต่ไม่มีปุ่มโทรให้กูเนี่ยแล้วกูกดผิดเนี่ย
<laughs> โดนเกลียน
เล่นในคอมมือไวอยู่แล้ว
แล้วก็กูเกลียดอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่กูกำลังจะยิงโดนแม่งชอบยิงไม่ออกแล้วพอกูจะยิงว่าวแม่งชอบยิงออก
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก
ก็เลย เลยรีบเปลี่ยนไป
อาทิตย์สุดละ
อ่า
เดี๋ยวไปตัดต่อนิดหน่อย
ก็ อ่าอ่าโอเค ก็ผมต้องมาหนึ่งหนึ่งกับคอปเตอร์เด็กตึงนะฮะ ก็ทัวร์นาเมนต์อย่าไปคิดมากเล่นเพื่อความสนุก
โห
แต่ถ้าแพ้ต้องบอกชอบทุกคน
อีกแล้วอ่ะ
ลาลา
มันจะสองรอบติดไม่ได้นะพี่ชาย
ได้ มันได้
เออ
มันได้มันได้
แบบไม่เคยเจอจิตเองว่ะ พูดน้อยเลย
Under table
ตอนนี้พี่เป้แอบอยู่ในจุดบางจุด
จะไปบอกเขาทำไม
ส่วนตอนนี้ ส่วนตอนนี้คอปเตอร์กำลังเดินหาทั่วห้องบริเวณ แต่หาไม่เจอเลยสักอย่าง
กำลังเหนื่อยกำลังท้อฉันจะขอให้กำลังใจ
อุ้ย ตกใจเสียงพ่อจาม
ตอนนี้พี่เป้ขยับการ เคลื่อนที่อะอะไรวะ
อุ้ยเสียงมาจากทางไหนนะเหมือนจะได้ยินมาจากทางนี้แฮะ ทางขวา
กูฟันไม่ได้วะ เดี๋ยว กำลัง
อย่าบอกว่าอยู่ข้างหลังอ่ะ ไปเลย
สวย
โอ้ย
พี่ที่หนึ่งน้อง สับปืน
อย่างน้อยที่สองแล้วกันคนสุดท้ายเมื่อกี้ก็
เออ ใช่ เราได้ตัวที่หนึ่งที่
เดี๋ยว เราใกล้จะไปแดกข้าวแล้ว
ครับพี่
เดี๋ยวเราก็อาจจะหายไป ก็อาจจะ
อ่ะแค่นี้ก็คือมาเล่น test ให้ทุกคนดูใครสนใจก็พิมพ์ชื่อไว้ได้ เดี๋ยวพี่ไปกดใจแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะทิ้งไอดีไลน์ไว้โอเคบ๊ายบายแค่นี้แหละ เจอกัน สวัสดีครับ